อามิกค์ reaction หากชอบอย่าลืมกดไลค์หากใช่อย่าลืมกดแชร์และถ้าหากว่ารักแล้วแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับไปดูกันเลยครับ bro Hey guys สวัสดีครับผมวันนี้กับผมอามิกค์ reaction ตุ้งตุ้งตุ้งนี่ครับผมนะมากลับมาอีกแล้วนะครับผมนะกับ EP นี่นะจ๊ะก็เป็น EP reaction เกี่ยวกับบทเพลงนั่นเองนะฮะซึ่งอยากให้ react อะไรที่ไม่ใช่บทเพลงสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมนะซึ่งวันนี้เนี่ยเรามากับเพลงของคุณ EbSheeren นะครับผมนะถ้าอ่านผิดผมขออภัยด้วยนะฮะก็อยู่กับเพลง Perfect นะครับผมนะก็ทุกคนเนี่ยน่าจะเคยฟังแล้วแต่ผมเนี่ยก็เคยแต่ว่าวันนี้ผมจะมา react อีกครั้งหนึ่งให้กับทุกคนดูแบบคล้ายๆผมเนี่ยอ่ะกลับไปแบบคล้ายๆเรียกว่าอะไรนะให้ทุกคนเนี่ยแบบว่าไปรู้สึกเหมือนกับว่าเราเนี่ยมาฟังเพลงนี้ครั้งแรกประมาณนั้นนะครับผมนะฮะโอเคนี่ครับผมนะ EP ก่อนหน้านี้มีใครได้ดูหรือยัง <laughs> ถ้ายังไม่ได้ดูนี่ครับผมนะย้อนไปดูได้นะครับหรือว่า ดูคลิปนี้จบแล้วไปตามต่อก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ตอนจบนะครับผมโอเคไหมนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะอยู่กับเพลง Perfect นะครับผมนะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วใส่หูฟังแล้วพร้อมลุยกันเลยครับผมไป ครับ Let's go ว้าว คือแบบ7อันนี้คือบทเพลงที่ปล่อยเมื่อ7ปีที่แล้วนะครับผม ซึ่ง7ปีที่แล้วดูดิดูทำภาพคือแบบกราฟิกอะไรทุกอย่างดีหมด
I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead.
เสียงมหัศจรรย์สุด
Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was.
<laughs> เป็นบทเพลงที่ยิ้ม แบบไม่ยิ้มตามไม่ได้เลยอ่ะคือแบบ
I will not give you up
ดีดีโคตรดี
this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine.
Baby, I'm
โคตรดี
dancing in the dark with you between my arms.
ดีจริงทุกคนแบบ ต้องฟังอ่ะคือแบบต้องฟัง
Barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight.
โอ้โอ้เชดคือแบบดีจัดอ่ะ
Well, I found a woman stronger than anyone I know.
ผมจะไม่แปลกใจเลยถ้าเกิดว่าแบบเฮ้ย ของเขาเนี่ยได้เป็นแบบ
She shares my dreams. I hope that someday
เป็นพันๆนะ พันๆวิวอ่ะเนี่ย เป็นพันล้านวิว
I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright
In this
this time.
time
Well, darling, just hold my hand.
คือแบบ
Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Oh, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms.
ว้าว
Barefoot on the grass, listening to our favorite song.
ว้าวเชด โคตรดีอ่ะ คือแบบ
When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight.
โอ้โหเชด
No, no, no.
ก็คือแบบดูไปยิ้มไปอะทุกคน
Baby, I'm
โคตรดีอ่ะคือแบบ
dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song.
โอ้ โอ้
I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve This,
ปรบมือ
you look perfect tonight.
ให้เท่าไหร่ดีทุกคนทุกคนให้เท่าไหร่เต็ม10เต็มไม่เต็ม10ทุกคนให้เท่าไหร่ เต็ม10ให้เท่าไหร่ เพลงนี้ผมให้ เท่าไหร่ดี <laughs> คือแบบมันดีทุกคนแบบมันดีแบบดีมากมากอ่ะแบบมันดีแบบ เกิดดนตรีก็ดีคนร้องก็หล่อแม่งแต่ที่สำคัญคือผู้หญิงสวยมาก <laughs> ผู้หญิงสวยมาก ก็วันนี้นะครับผมนะมากับเพลง Perfect นั่นเองนะครับผมนะคนรู้สึกยังไงนะครับผมนะส่วนผมเนี่ยส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเพลงมันแบบมันเซ็กซี่มันโรแมนติกมันแบบ ง่ายๆคือแบบมันโรแมนติกแบบว่าคนสองคนที่แบบว่า นั่นแหละนะครับผมนะ <laughs> ทุกคนน่าจะเข้าใจ feel ผมนะแบบว่านั่นแหละนะฮะประมาณนั้นนะแบบดีอ่ะ ประมาณนั้น <laughs> นี่ครับผมนะก็วันนี้นะฮะเป็น EP ที่น่าจะเป็น EP 3 นะครับผมไม่ 3 ก็ 4 นั่นแหละนะฮะก็นะครับผมนะก็กับเพลง Perfect นะครับผมนะฮะก็แน่นอนนะครับผมนะหากว่าชอบอย่าลืมกดไลค์หากว่าใช่อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะหรือถ้าเกิดว่าเรารักกันก็กลับมาเป็นแบบว่าเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนี่ครับผมนะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมนะอามิยินดีต้อนรับทุกคนเสมอนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะอันนี้ผมให้ไป100 เต็ม 10ไป นะครับผมนะคือแบบมันดีเกินนะครับผมนะฮะดีจัดดีมากๆครับผมนะอันนี้ผมยอมเลยนะฮะโอเคนะครับผมนะเป็นว่าเราอวยประมาณเท่านี้พอนะครับผมนะจริงๆเราไม่อวยมันก็เพลงของเขาก็ดีอยู่แล้วอะนะครับผมนะดูยอดดิ3,800 กว่าล้านวิวอะโอ้โหคือแบบ
Wow.
แค่นี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าเพลงของเขาดีจริงนะฮะ นะครับผมนะโอเคนะครับผมนะวันนี้ก็ขอจากลาไปเพียงเท่านี้ครับผมนะฮะก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมนะฮะถ้าหากว่ายังเป็นครอบครัวเดียวกันอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมนะก็ขอขอบคุณครับผมที่รับชมจนจบนะครับผม See you I mean react see you go.